ก็เดี๋ยวจะมาลองสาธิตการพิมพ์ Excel นะฮะ ก็ผ่าน Google Sheet ด้วยคีย์บอร์ดและเมาส์นะครับ เมาส์ตัวนี้เป็น Rechargeable ไร้สาย คีย์บอร์ดก็เช่นกันนะฮะ ทั้งสองนะครับ เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth กับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy Note 10 Plus ตัวนี้เห็นแจ้งว่าสามารถใช้งานกับ iOS ก็ได้นะฮะสำหรับคนที่ต้องการพิมพ์หรือทำงานผ่านมือถือ ตัวเครื่องคีย์บอร์ด แล้วก็ตัวเมาส์ครับ นอกจากที่เราใช้งานกับมือถือผ่านบลูทูธแบบนี้ได้แล้ว ยังเสียบกับตัว receiver นะครับ กับคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าเสียบหรือว่าใช้งานผ่านบลูทูธกับตัวโน้ตบุ๊กที่มีก็ได้นะครับ เราเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนเมาส์นะฮะ จะเลื่อนเมาส์เห็นไหมครับ แบบนี้ เราก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ การ setting นะครับ แต่ละมือถือไม่เหมือนกัน อย่าง Samsung นะครับ ถ้าใช้คีย์บอร์ดของ Samsung เราจะกดตัว Control Space นะครับ เพื่อเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย นี่นะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็สามารถที่จะพิมพ์งานที่ไหนที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้ แล้วช่องตัว USB Type C ตัวนี้นะฮะสำหรับมือถือที่รองรับนะครับ เราก็เชื่อมต่อกับทีวีผ่านพอร์ต HDMI แล้วก็สามารถแสดงผลที่หน้าทีวีตรงนี้สมมุตินะฮะ เพื่อที่จะให้จอมันใหญ่ขึ้น แล้วก็พิมพ์ได้สะดวกขึ้น คีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ มีทั้ง numpad นะครับ ตัวเลข แล้วก็ตัวอักษร มีฟังก์ชันเลยเรียบร้อย น่าใช้งานไหมครับ
สนใจสินค้าติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ปลั๊กไทยดอทคอม นะครับผม